Audio Jungle.
สวัสดีครับ ผมนายลิขิตพิชัยดี จะมาเช็ครถประจำวัน รถรุ่น HINO FC9J จุดที่ 1 ล้อหน้าด้านขวาครับ ทำการเช็คยางว่ามีรอยแตกร้าว แล้วก็เช็ค ร่องยางนะครับ ว่ามีเศษหินหรือเศษเหล็กติดหรือเปล่านะครับ ต่อไปครับ เช็คน็อตล้อครับ ว่าหลวมหรือเปล่านะครับ ต่อไปนะครับ เช็คลมยางนะครับ จุดที่ 2นะครับ เช็คกระจกบังลมหน้าครับ ว่ามีรอยแตกร้าวหรือเปล่านะครับ ต่อไปครับ เช็ค ก้านปัดน้ำฝนนะครับ ว่ามีรอยคด แล้วเช็ค ยางปัดน้ำฝนนะครับ เช็คทั้งสองด้านเลยนะครับ ฝากระโปรงหน้านะครับ ดึงขานะครับ safety ไว้นะครับ เช็ค ระดับน้ำยาหม้อน้ำนะครับ ให้อยู่ เกณฑ์มาตรฐานนะครับ ต่อไปเช็คระดับน้ำมันคลัตช์นะครับ ให้อยู่ในระดับ max นะครับ ต่อไปให้เช็ค ขาปัดน้ำฝนนะครับ ว่าแน่นหรือเปล่านะครับ เช็คทั้งสองเลยนะครับ ต่อไปนะครับ เช็ค กรองเอนะครับ ว่ามีรอยฉีกขาดหรือเปล่านะครับ ต่อไปนะครับ เช็คระดับน้ำปัดน้ำฝนนะครับ ว่าอยู่ในระดับหรือเปล่านะครับ ไปนะครับ เช็ค โคมไฟเลี้ยวด้านขวานะครับ ว่ามีรอยแตกหรือเปล่านะครับ ต่อไปนะครับ เช็คโคมไฟหน้านะครับ ว่ามีรอยแตกหรือเปล่านะครับ ไฟเลี้ยว ซ้ายนะครับ ว่ามีรอยแตกหรือเปล่านะครับ ต่อไปนะครับ เช็ค ไฟหน้า ซ้ายนะครับ ว่ามีรอยแตกหรือเปล่านะครับ ต่อไปนะครับ เช็คระบบสัญญาณไฟด้านหน้านะครับ ไฟหรี่ ไฟหน้า ไฟสูง ไฟเลี้ยวขวา ไฟเลี้ยวซ้าย ไฟฉุกเฉิน จุดที่3นะครับล้อหน้าด้านซ้ายนะครับ เช็ค ยางครับว่ามีรอย แตกร้าวหรือเปล่านะครับ แล้วก็เช็คร่องยางนะครับว่ามีเศษหินหรือเศษเหล็กติดหรือเปล่านะครับ ต่อไปนะครับ เช็คน็อตล้อนะครับ ว่า หลวมหรือเปล่านะครับ ต่อไปนะครับ เช็คลมยางนะครับ ขั้นตอนการยกหัวเก๋งนะครับ เปิดประตูด้านซ้ายดูนะครับ ว่ามีของตกหรือเปล่านะครับ ต่อไปนะครับยกหัวเก๋งนะครับ ดึงสลักล็อกออกนะครับ ปลดขาล็อกนะครับ ดึงนะครับ แล้วทำการล็อก หัวเก๋งด้วยนะครับ เช็คระดับน้ำมันเครื่องนะครับ ให้อยู่ในระดับนะครับ ต่อไปนะครับเช็คระดับน้ำมัน power นะครับให้อยู่ใน ขีดแม็กนะครับ ต่อไปนะครับ เช็ค สายไฟนะครับ ว่ามีรอยฉีกหรือเปล่านะครับ ต่อไปนะครับ เช็คดู ท่อน้ำมัน ต่างๆนะครับว่ามีรอยซึมหรือเปล่านะครับ ต่อไปนะครับ เช็ค ท่ออินเตอร์นะครับว่ามีรอยฉีก หรือรอยแตกร้าวหรือเปล่านะครับ ต่อไปนะครับ เช็คดู หม้อน้ำและฝาหม้อน้ำครับว่ามีรอยซึมหรือรอยแตกหรือเปล่านะครับ ต่อไปนะครับ เช็คพัดลมนะครับ ว่ามีรอยแตกหรือเปล่านะครับ ต่อไปนะครับเช็ค สายพานนะครับว่ามีรอยแตก หรือหย่อนหรือเปล่านะครับ ต่อไปนะครับขั้นตอนการลงหัวเก๋งนะครับ ปลดสลักล็อกหัวเก๋ง ดึงหัวเก๋งครับ ทำการดึงขาล็อกหัวเก๋งครับ ใส่สลักล็อกหัวเก๋งนะครับ ต่อไปนะครับเช็คสภาพ ถังน้ำมันนะครับว่ามีรอยบุบ หรือรอยรั่วหรือเปล่านะครับเช็คฝาถังนะครับว่าล็อกหรือเปล่านะครับ ต่อไปครับ เช็ค สายน้ำมันครับ ว่ามีรอยแตกหรือซึมหรือเปล่านะครับต่อไปนะครับเช็คปลั๊ก ระดับน้ำมันนะครับ ว่าแตกหรือเปล่านะครับ ต่อไปครับเช็คสาย กรองดักน้ำนะครับ ว่ามีรอยซึมหรือเปล่านะครับ ต่อไปเช็คกรองดักน้ำนะครับ ว่ามีน้ำเข้าหรือเปล่านะครับถ้ามีน้ำนะครับให้ทำการเปลี่ยนถ่ายนะครับ จุดที่4นะครับ เช็คล้อหลังด้านซ้ายนะครับยางครับว่ามีรอยแตกร้าวหรือเปล่านะครับ เช็คร่องยางนะครับว่ามีเศษหินหรือ เศษเหล็ก ติดหรือเปล่านะครับ ต่อไปนะครับเช็คน็อตล้อนะครับ ว่า มีการหลวมหรือเปล่านะครับ ต่อไปนะครับ เช็คน็อตเพลานะครับ ว่าหลวมหรือเปล่านะครับ ต่อไปนะครับเช็คลมยางนะครับ ให้อยู่ในมาตรฐานนะครับ จุดที่5นะครับเช็คสภาพ ไฟหลังนะครับ ว่ามีรอยแตกหรือเปล่านะครับ ดูนะครับทั้งสองข้างนะครับ ดูโคมไฟถอยด้วยนะครับว่ามีรอยแตกหรือเปล่านะครับ เช็คสัญญาณไฟ ด้านท้ายนะครับ ไฟเบรก ไฟหรี่ เลี้ยวขวา เลี้ยวซ้าย ไฟฉุกเฉิน ไฟถอย ต่อไปนะครับเช็คยางอะไหล่นะครับ ว่ามีรอยแตกร้าวหรือเปล่านะครับ เช็คร่องด้วยนะครับว่ามีเศษหิน หรือ เศษเหล็กติดหรือเปล่านะครับ เช็ค จุดยึดนะครับว่า แน่นหรือเปล่านะครับ ต่อไปนะครับเช็คลมยางนะครับ จุดที่6นะครับ ล้อหลังด้านขวานะครับ เช็คยางนะครับ ว่ามีรอยแตกร้าวหรือเปล่านะครับ เช็คร่องยางด้วยนะครับว่ามีเศษหินหรือ เศษเหล็กติดอยู่หรือเปล่านะครับ ต่อไปนะครับ เช็คน็อตล้อนะครับ ว่าหลวมหรือเปล่านะครับ ต่อไปครับเช็คน็อตเพลานะครับว่าหลวมหรือเปล่านะครับ ต่อไปนะครับเช็คลมยางนะครับ ให้อยู่ในค่ามาตรฐานนะครับ จุดที่7นะครับเช็คแบตเตอรี่นะครับ เช็คว่า ขั้วหลวมหรือเปล่านะครับและสายไฟนะครับว่ามีรอยฉีกขาดหรือเปล่านะครับแล้วก็เช็คระดับ น้ำกันนะครับ เช็คระดับน้ำมันเบรกนะครับ ให้อยู่ใน ขีดที่กำหนดนะครับระดับแม็กนะครับเช็คสาย อ่อนน้ำมันเบรกนะครับ ว่ามีรอยแตกหรือเปล่านะครับ ต่อไปนะครับเช็คหม้อลมเบรกนะครับ ว่ามีรอยน้ำมัน ซึมหรือเปล่านะครับและ สวิตช์นะครับว่ามี สายไฟขาดหรือเปล่านะครับหรือว่าสวิตช์หักหรือเปล่านะครับ เหมือนกันทั้งสองลูกเลยนะครับ ต่อไปนะครับเช็คถังลมนะครับ เช็คสายลม ว่าหลวมหรือเปล่านะครับ เช็คสวิตช์แรงดันลมด้วยนะครับ ว่าสวิตช์หักหรือเปล่านะครับ แล้วก็เช็คน้ำในถังลมนะครับ ทั้ง3จุดเลยนะครับ ต่อไปนะครับเช็คกรองอากาศนะครับ กรองอากาศนะครับถ้า มันดำนะครับให้ทำการเปลี่ยนใหม่นะครับ ถ้าไม่สกปรกมากให้ทำการเป่านะครับ จุดที่8นะครับ ต่อไปครับ ให้ทำการ ดู เข็มขัดนิรภัยนะครับ ว่าพร้อมใช้งานหรือเปล่านะครับ ต่อไปนะครับ เช็คดู เบรกมือนะครับ ว่าอยู่ในสภาพพร้อมใช้งานหรือเปล่านะครับ ต่อไปนะครับ ดูตำแหน่งเกียร์นะครับว่าอยู่ในตำแหน่งเกียร์ว่างหรือเปล่านะครับ ต่อไปนะครับ เช็คดู ระดับ พวงมาลัยนะครับตามที่เราถนัดนะครับ ต่อไปนะครับ ดูระยะฟรีพวงมาลัยด้วยนะครับ ต่อไปเช็คสัญญาณไฟหน้าปัด ไฟเบรกมือ ไฟเครื่องยนต์ ไฟแบต ไฟเข็มขัดนิรภัย ไฟระดับน้ำมันเครื่อง ระดับลม ระดับความร้อน ระดับน้ำมัน ไฟหรี่ ไฟเลี้ยวขวา ไฟเลี้ยวซ้าย ไฟฉุกเฉิน ระดับปัดน้ำฝน ระดับที่ 1 ระดับที่ 2 ระดับที่ 3 ที่ฉีดน้ำฝน ระดับที่ 1 ระดับที่ 2 ระดับที่ 3 ฉีดน้ำฝน ต่อไปครับ ดูกระจกมองหลังด้านขวานะครับ ว่าอยู่ในระดับหรือเปล่านะครับ ต่อไปนะครับ ดูกระจกมองหน้านะครับ ว่ามีรอยแตกหรือเปล่านะครับ ต่อไปนะครับ ดูกระจกมองหลังนะครับ ว่าอยู่ในระดับหรือเปล่านะครับ ต่อไปนะครับ ดูกระจกมองหลังซ้ายนะครับ ว่าอยู่ในระดับหรือเปล่านะครับ ต่อไปนะครับ ดูกระจกมองกันชนหน้านะครับ ว่าอยู่ในระดับหรือเปล่านะครับ ต่อไปนะครับ ทำการติดเครื่องยนต์นะครับ คาดเข็มขัดนิรภัยนะครับ ดูเบรกมือนะครับ ดูตำแหน่งเกียร์ครับ ว่าอยู่ในตำแหน่งเกียร์ว่างหรือเปล่านะครับ เหยียบคลัตช์ เปิดสวิตช์กุญแจ ดูไฟหน้าปัดนะครับ ต่อไปบีบแตรนะครับ ทำการติดเครื่องยนต์นะครับ ผมขอจบการนำเสนอ เช็ครถประจำวัน รถรุ่น HINO FC9J ครับ